ดูกราภิกษุทั้งหลาย เราไม่กล่าวกรรมที่บุคคลทำแล้วด้วยความจงใจ ว่าจักสิ้นสุดได้โดยไม่เสวยวิบาก ก็กรรมนั้นแล ย่อมให้ผลในอัตภาพปัจจุบัน หรือในอัตภาพถัดไป หรือในอัตภาพต่อๆไป ผู้ฆ่าย่อมได้รับการฆ่าตอบ ผู้ชนะย่อมได้รับการชนะตอบ ผู้ด่าย่อมได้รับการด่าตอบ ผู้โกรธย่อมได้รับความโกรธตอบ เพราะความหมุนเวียนแห่งกรรม เป็นคนชั่วก็เพราะกรรม เป็นคนดีก็เพราะกรรม เป็นชาวนา เป็นศิลปิน เป็นพ่อค้า เป็นคนรับใช้ เป็นโจร เป็นทหาร แม้เป็นพระราชาก็เพราะกรรม บัณฑิตทั้งหลาย ผู้มีปกติเห็นแจ้งในปฏิจจสมุปบาท คือเห็นธรรมชาติอันเป็นเหตุให้กันและกันเกิดขึ้น และฉลาดในเรื่องกรรมและการให้ผลของกรรม ย่อมเห็นแจ้งธรรมตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า โลกเป็นไปเพราะกรรม สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สัตว์ทั้งหลายถูกผูกไว้ในกรรม ดุจลิ่มสลักของรถที่กำลังแล่นไปฉะนั้น คนโง่ย่อมสำคัญบาปว่าเป็นดุจน้ำผึ้ง ตลอดเวลาที่บาปยังไม่ให้ผล แต่เมื่อใดที่บาปให้ผล เมื่อนั้นคนโง่ย่อมเข้าถึงทุกข์ คนเขลาเบาปัญญา เที่ยวทำบาปกรรมซึ่งมีผลเผ็ดร้อนด้วยตนเอง ซึ่งเป็นเหมือนศัตรู จึงทำให้ตนมีหน้านองด้วยน้ำตา ร้องไห้ไปพลาง เสวยผลกรรมไปพลาง ตราบใดที่บาปยังไม่ให้ผล คนชั่วย่อมเห็นบาปว่าดี แต่เมื่อใดบาปให้ผล คนชั่วจึงเห็นบาปว่าชั่ว ส่วนคนดีย่อมเห็นบาปว่าชั่ว แม้กรรมดีจะยังไม่ให้ผล กรรมไม่ดีและไม่เป็นประโยชน์แก่ตนทำได้ง่าย ส่วนกรรมใดที่เป็นประโยชน์ด้วย ดีด้วย กรรมนั้นแลทำได้ยากยิ่ง เมื่อบุคคลไม่รักษาจิต แม้กายกรรมก็ชื่อว่าไม่รักษา แม้วจีกรรมก็ชื่อว่าไม่รักษา แม้มโนกรรมก็ชื่อว่าไม่รักษา ถ้าท่านรักความสุข เกลียดความทุกข์ ท่านก็อย่าทำกรรมอันเป็นบาปทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง ก็ถ้าหากท่านจักทำ หรือกำลังทำกรรมอันเป็นบาปไซร้ แม้ท่านจะเหาะหนีไปได้ในอากาศ ก็จักไม่พ้นจากทุกข์ได้เลย เพราะผลแห่งกรรมอันเป็นบาปเป็นทุกข์ ซึ่งจะตามให้ผลแก่ท่าน ดุจล้อของเกวียนที่หมุนไปตามรอยเท้าโคฉะนั้น ถ้าท่านกลัวทุกข์ ถ้าท่านไม่ชอบทุกข์ ก็จงถึงพระพุทธเจ้า กับทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ที่คงที่เป็นสรณะ และจงสมทานศีลทั้งหลาย การถึงไตรสรณคม และการสมทานศีลทั้งหลาย จะช่วยให้ท่านพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ แม้บุคคลจะเหาะหนีไปได้ในอากาศ แม้จะดำน้ำหนีไปอยู่ในท่ามกลางมหาสมุทร แม้จะหลบอยู่ในซอกเขา หรือแม้จะดำลงไปภายใต้แผ่นดิน สถานที่ที่บุคคลอยู่แล้ว วิบากแห่งกรรมชั่วจะตามให้ผลไม่ได้นั้น ไม่มีเลย แม้บุคคลจะเหาะหนีไปได้ในอากาศ แม้จะดำน้ำหนีไปอยู่ในท่ามกลางมหาสมุทร แม้จะหลบอยู่ในซอกเขา หรือแม้จะดำลงไปภายใต้แผ่นดิน สถานที่ที่บุคคลอยู่แล้ว มัจจุราชจะครอบงำไม่ได้นั้น ไม่มีเลย บุคคลพึงรีบทำความดี พึงห้ามจิตจากบาป เพราะหากทำบุญช้าไป ใจจักยินดีในบาป กรรมชั่วอันบุคคลทำแล้ว ย่อมเศร้าหมองด้วยตนเอง กรรมชั่วอันบุคคลไม่ทำแล้ว ย่อมบริสุทธิ์ด้วยตนเอง ความบริสุทธิ์และความไม่บริสุทธิ์เป็นเรื่องเฉพาะตน ผู้อื่นจักช่วยยังผู้อื่นให้บริสุทธิ์หาได้ไม่ บุคคลผู้ทุศีล มีความประพฤติไม่สำรวม บริโภคก้อนเหล็กเผาไฟแดงร้อน ยังดีกว่าบริโภคก้อนข้าวที่เขาถวายด้วยศรัทธา เพราะนั่นเขาย่อมได้รับผลเพียงแค่ตาย หรือทุกข์ปางตาย แต่ครั้นตายไปแล้ว ไม่ต้องเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก เพราะเหตุนั้นเป็นปัจจัย กรรมดีคนดีทำง่าย คนชั่วทำยาก กรรมชั่วคนชั่วทำง่าย คนดีทำยาก หากบุคคลพลาดทำบาปไซร้ ก็ไม่พึงทำบาปนั้นบ่อยๆ ไม่ควรทำความพอใจในบาปนั้น เพราะการสั่งสมบาปนำทุกข์มาให้ หากว่าบุคคลพึงทำบุญไซร้ พึงทำบุญนั้นบ่อยๆ พึงทำความพอใจในบุญนั้น เพราะการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ อย่าดูหมิ่นบาปว่ามีปริมาณน้อย จักไม่ผลิตผล แม้ตุ่มยังเต็มด้วยน้ำที่หยดลงทีละหยดได้ฉันใด คนพาลสั่งสมบาปแม้ทีละน้อย ก็ย่อมเต็มด้วยบาปได้ฉันนั้น อย่าดูหมิ่นบุญว่ามีปริมาณน้อย จักไม่สนองผล แม้ตุ่มยังเต็มด้วยน้ำที่หยดลงทีละหยดได้ฉันใด นักปราชญ์สั่งสมบุญแม้ทีละเล็กทีละน้อย ก็ย่อมเต็มด้วยบุญได้ฉันนั้น สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เป็นทายาทของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทำกรรมใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม จักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น